สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งเขาเจ้าลงปลาทางอำเภอท่าบ่อนะครับผมบ้านเวียงคุกซอยน้ำแสบครับผม มื้อนี้ลงกันอยู่ราคาบัตรที่854 บาทครับผม ส่วนปลานี่บ่รู้ว่ามีปลาหยังแหน่เนาะครับมารอลุ้นเบิ่งกันครับผม เอาครับมาลุ้นกันบานครับพี่น้อง โอ้ปลาหยังล่ะติดอยู่หั่นน่ะ โอ้กระโห้วะนะ โอ้เกือบขาดออกตัวหั่นน่ะ สิแม่นตัวนี้ละมั้งที่มันหมุน <laughs> กระโห้ใหญ่ ประมาณโล2โลครับพี่น้องเขา สะดุ้งไอ้ที่มีเลือดนะครับผม โอ้ปลานิ่นไหมครับ แตกสุดๆครับพี่น้อง ว่ามันน้ำเดือดเข้าทุกด่างครับเลี้ยวเบิ่งอยู่เนี่ย ดอกแรกครับพี่น้องรั่วๆเลยครับ เอาบานครับเอา ตักกับว่านี่เบิดอยู่บานแต่ละด่าง ครับ เบิ่งด่างนี้นะครับพี่น้อง ตักปลายาวๆครับ เขาคักเขาแน่ปลา ผู้ใดกับบ่ได้ตักบ่ได้เบิดอยู่เอาตักแข่งกันอยู่บ้าน
แกงกัน ตักว่าเป็นซ้ำข่อยสันวาด เนี่ย ตายกันตัวบุญ เดี๋ยวไปลงไปซอยดอกเดียว
ตักรั่วๆครับพี่น้อง โอ้คักคักคัก สาวเอาสาวเอาครับบาน ดอกแรกนี่ผู้ละ10 โลได้หมดแล้วครับพี่น้อง
ตัวไหนได้นั่นนะตักแบบนี้ โอ้โอ้ได้แล้วปลานั่นปลาใหญ่เห็นบ่บุญ
ครับ
ปลากระหูใหญ่
สะดุ้งโลกคือบ่เวียนขาวคือบ่เวียนน้ำ
ลุงเรามันย่าน
บ่เพราะว่าอดีตโตมัน มันแย่ยุ่งหลัง ยังดอกบาดเดียวได้เต็มคืน
ก็เป็นหยัง
ว่ามันค่าต่อบ่ละแม่น่ะ โอ้ยตายไปที่บ่ต่อเนาะบัดนี้
ฟังต่อบ่
กระดูกของต่อปลาไป
แน่
ต่อไปได้ประมาณ3 โลครับ
สุยตักแล้ว
โลครับ ของต่อปลาแล้วอยู่ประมาณ4 โล
เพราะว่าลุงเรามันนั่นย่านมันอยู่ในต่อเรา
อันลูกพอดีนามัน ไปนั่งนาโคตรมันจะได้
โอ้ป่าเขาครับครับพี่น้อง สุยตักเบิด
จัดเกิด ลงมาเที่ยวข้อสนามกระบาดเดียวก็พอใจแล้วล่ะแม่ปล่อยเลย
โอ้ครับ กล่อง ยังพอเขาเรื่อยๆครับพี่น้อง
มันจะจับกันหลายตัวแล้ว
โอ้ยครับพี่น้อง
ยก
บาทละ โล2 โลนี่แหละครับไปเรื่อยๆ
ปลาหัวสุก
ปลายังเขาเรื่อยๆครับผม โอ้คุณนะครับตักกระบอกท่านได้เบิดอยู่
เฮ็ดคือเราเนี่ยแบ่งคือเราอยู่แต่บ่ได้แบ่งเราของ
โอ้คุณนะครับพี่น้อง โอ้บักกระเด้งบางคนเดียว
เมื่อไรพี่แม่ มันกันตัด
แต่นี่ใคร
วันนี้ใครกินหัว
มีหัวหาเจ้หัวหาเป็นโล
อิ่มหัวอาหาร มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว เขาเรื่อยๆอยู่ครับผมฟังทางนี่ ยังเขาเรื่อยๆครับพี่น้องนะ ย้อนแสงน้อยนึง
จ้า เข้าจ้อย ยายไม่ถูกจ้อยไปย่ำ
โอ้ครับพี่น้องยังมาเรื่อยๆครับ บาทละโลก็ว่ากันไปครับผม
ปังบ่น้องนั่นปังบ่
ไอ้
โอ้
บ้านนนมีบ่ครับ
มีผู้ซอยอะไรปลาออกให้วะ คิดว่า7-8ตัวบ่
โอ้ผมครับพี่น้องของไงครับผม ป่าอย่างน้อ
อยู่ไสล่ะ โอ้นั่นเด้ปลาใหญ่
โอ้น่าจะกระโหครับพี่น้องโดดแล้ว
โอ้โหเด้โอ้โหประมาณ
กระโหไซโลนะครับ
เสือสมโล ประมาณโลสอง โอ้มีหมุดใหญ่ที่หมด
ใจบ่ได้ครับพี่น้อง ป่าเขาดีอยู่ครับผมพุ่นนะ ซ้อนกันอยู่เนาะ โอ้โหน้ำหนักอยู่ประมาณกิโลครับพี่น้อง
โผล่มานี่มาทำเดียว
น้องกับเบิ่งบ่ค่อยชัดตีไว้ประมาณกิโลนึงครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม ดูมันซ้อนกันครับ ป่ายังเขาเรื่อยๆครับพี่น้องช่วงนี้ตะละดางครับพุ่นนะใกล้ๆกับเขาครับพุ่นนะ บาทละโลครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ
ปลาบ่หลายนี่กับข้าวบ่เราใจเนาะ
เขาเรื่อยๆอยู่ครับผม
ไป
กระโห้ ด่างเสือสมพุ่น ครับพี่น้องยังได้บาทละโลอยู่ครับผมไปเรื่อยๆครับพี่น้องปลา โอ้ยังได้เป็นพกเป็นพกอยู่ครับพี่น้อง อ้าวพี่น้องของใหญ่เข้าครับบ้านนะโอ้กระโหครับผม
นั่นถือแล้วมาถืออันนี้เด้อบัดนี้
อยู่บ่อยู่นะครับแม่นไปแล้วบอกโอ้ระวังนะครับระวังออกข่าวนะครับ
แม่นน้องไฟก็ออกไปโลดแต่ไม่ต้องไฟก็ออก
ค่อยๆครับค่อยๆครับ
พี่เด้อสิไป อันสิไปอุดรน้ำกันกับมาพี่
<laughs>
แม่น แม่น้องไฟก็ไปโลดหาพระเจ้าโลด
เห็นบ่เนาะครับพี่น้อง
เราเห็นสันแห้งโอ้การตัดอะไรแห้งยาก
มันจะเป็นการโยกเพราะว่า ตามข่อยมันเดียงไปทางหน้า
อยู่บ่อยู่ครับ
อยากจะทำ
อ้าวโดดโดดโดด
เขานั่นมันเก่งออกเนาะก็อยากไปอุดรเนาะ
โอ้ อยู่บ่ล่ะอยู่บ่ล่ะครับใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ว่าจะพาไปอุดร
ใจเย็นครับใจเย็นครับ เอาขาวครับเอาขาวไว้ ขาวแล้วยังหลุดออกอยู่บ่ <laughs> เรียบร้อยครับพี่น้อง
โคกเด้อจ้าโคก โคกจ้า โคก โคก ว่าน่ะ
โอ้ครับพี่น้องครับ ยังหมานอยู่ครับ
บาทนี่นั่นเว้ย
บาทละโลอยู่ครับ
บาทนั้นผู้นั้นได้บาทได้หลายโลอยู่ เนี่ย
มันได้อยากถูกเฮียม้วนหนึ่งมอไซค์ลงข้างหน้า รถตันทางแล้วเนาะ
ครับพี่น้องไกลๆก็ยังเข้าเรื่อยๆอยู่นะครับผมพุ่นนะ
ไปมามันอยู่ในกระเป๋าของนี้อยู่
ครับผู้เพิ่นมานะพี่น้องพุ่นนะโอ้ เป็นพกเป็นพก โอ้พุ่นครับ ข้างหน้าเขาครับพี่น้อง พุ่นนะโอ้ รัวๆครับพี่น้อง
แต่เธอยุบปลานะ